มาครับทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Garena Delta Force เลยผมสมรภูมิรบที่แสนดุเดือดนะครับผมเวลาโมโหอะไรก็เอามาลงเกมนี้ <laughs> นะก็หายไป 2-3 วันในคลิป นับเขาดาวนะครับผมก็ไปแอบ ไปดูการดีเบตของเราแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคมานะครับผมซึ่งแน่นอนเป็นอะไรที่ ส้มเรากินขาดอยู่แล้วนะครับผมณัฐพงษ์เทงของเรา เป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับผมพรรคอื่นอะไรก็ไม่รู้ไก่กาอาราเร่ <laughs> นะครับผมก็แต่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับผมว่าเราจะคะแนนนำขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมวันเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์นะครับผมปีหน้านะครับ อย่าลืมกันเหลือเวลาอีก46วันนะครับเขาดาวและคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิปเขาดาวนะครับผม เตรียมไปการในมือให้พร้อมแล้วเราจะเห็นอนาคตที่สดใสไปด้วยกันนะครับผม โอเค อย่าพูดเยอะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับผมใครที่เสียสละเวลาเข้ามาดูในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม เรามาอยู่กับที่ตะลุงหนวดเฟิร์ม ชื่อว่าอูรูรู อูรูรู <laughs> มาพร้อมกับปืนแรมโบ้ พอดีอยากสาดกระสุน ดูว่าเราจะบู๊ได้แค่ไหนนะครับ แต่ปืนนี้รู้สึกว่ายิงไกลไม่ค่อยดีมั้ง เรามาดูกัน โอ้ยยิงได้ไกลอยู่นะ46เมตรนะครับแต่ความเสียหายแค่21แต่ถือว่าโอเคอะโอเคในระดับหนึ่ง จะเล่น100นัดก็กลัวมันจะบ้าพลังเกินไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งยิงลืมเปลี่ยนกระสุนอะไรประมาณนี้ หวังว่าจะได้ด่าน แบบกว้างๆให้เราได้เสิร์ชใส <laughs> ไม่ก็ด่านที่มันเป็นรถเยอะๆก็ได้นะครับพอดีว่าพกนี่มาไง เราพก AT4 เอ้ยไม่ใช่ดิเล่นจาวลินดีกว่า เอาไว้หลอนให้ศัตรูมันหลอนนะครับ <laughs> ขับรถขับเครื่องบินอยู่โคตรหลอนเนี่ย โดนล็อกเป้า เรามาพร้อมกับระเบิดเพลิง จะเบิร์นทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไม่เกรียมนะครับผม ด่านแคร็กเก็ต ด่านนี้ก็มีคนเล่น รถเยอะอยู่นะครับรถถังทำให้เราระเบิดบึ้มๆได้สะใจ เราเป็นฝ่ายบุกครับผม มันเลยทีนี้ ฝ่ายตั้งรับมันไม่ค่อยสะใจครับ <laughs> เราชอบเป็นฝ่ายบุก บุกทะลวงมันเข้าไป เพราะมันได้อารมณ์แบบเราบุกฐาน scammer อะ <laughs> มันได้ feel อะบุกฐาน scammer นะครับ ตุมตามตุมตาม อ่ะตอนนี้เรา มาถึงนับเวลาถอยหลังครับ จะเอารถไปไหมหรือเดินไปเราค่อยๆเดินไป เดินหน้าถล่มไปดีกว่า เพราะบางทีเราแอบไป เลาะข้างหลังแล้วมันไม่มีใครตามมาเลย <laughs> โคตรแย่ไม่มีใครเฝ้าหลังให้เราเลย นะบุกเดี่ยวก็ไม่ไหวมั้ง เพราะฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆเข้าไป จัดไป เอาไปก่อนเลย ใครชอบไฟ ไฟบรรลัยกัน ไปหนึ่ง ไปสอง ชอบไฟไหมครับ Burning Burn Burning Up โผล่ไหมโผล่ไหม ไม่โผล่ครับ กัดกระสุนเข้าไฟก่อน โอเคผมสร้าง cover ไปให้ทุกคนวิ่งเข้าไปเลย ต้องโดนสักตัวแล้ววะ โอเคใครโผล่หน้าออกมาเรียบร้อยเละ เละเทะ หัวแตก กระสุนใกล้หมดแล้วยิง ยิงเล่นเยอะไปหน่อย หมดแล้ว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 เข้าไปชิดเข้าไปชิด โอเคไม่มีรถให้ขับไม่เป็นไรไม่มีรถให้ขับไม่เป็นไร เอาไปเลย กะไว้ตรงนั้นน่าจะโดนสักคนสองคนแล้ววะ เรียบร้อยหัวแตกโผล่มาดีครับโผล่มา พร้อมเข้ากันหรือยังพร้อมเข้ากันหรือยัง ไปครับเข้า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  แตก ไม่มีใครเสริมไม่มีใครเสริมเสริมหน่อยเสริมหน่อย จะโดนแล้วจะโดนแล้วเนี่ย เหลือ16นัด โอเค ไม่เป็นไร พกไปก่อน น้องพกน้องพกน้องพกใช้ได้อยู่อยากพกใช้ได้อยู่ เปลี่ยนกระสุนไม่ทันไม่ใช่หรอก โอเคพร้อมเปลี่ยนกระสุนเสริมนะครับ เสริมทับเสริมทับเยี่ยม อุ๊ยไม่ไหวเอาหัวโผล่เยอะไป โอ้ไม่เพื่อนไม่เข้ากันสักคนเลย <laughs> กูเข้าอยู่คนเดียวเลยเนี่ย เอา cover สร้างให้แล้วเข้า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  ยิงดักไว้ก่อนครับใครโผล่หัวมาคือแตก ชอบอยู่กันตรงนี้ใช่ไหม เออ โอ้ยโอ้ยหัวเกือบแตก ก็หมุดหมดกระสุนหมดแป๊บแป๊บแป๊บ ไปครับผมเพื่อนเข้าเข้าเข้า อุ้ยเหมือนฆ่าเยอะมากแต่ เหมือนยิงได้เยอะมากแต่แบบ15ตัวเองเหรอ มาเร็วเข้าจุดโอเคเยี่ยม โอ้ยโดนจากไหนวะ โอ้ย <laughs> สู้ไม่ได้ สู้ marksman rifle ไม่ได้ระยะไกลเกินโอเคเราอย่างน้อยก็โอเคยึดจุดได้ละ โอเคทีนี้ก็หามุม burning หามุม burn กันอุ๊ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เออเอาไม่ตายว่ะ โอเคได้มุม burn เยี่ยม อยู่ไหนวะ <laughs> มองเห็นต้นไม้เป็นคน ชอบเล่นกันอยู่ข้างบนใช่ไหม ชอบเล่นกันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ไม่มีใครตายว่ะแย่จัด แต่เละ <laughs> ข้างบนคือเละ โอเคเพื่อนเราเข้าได้ละ อุ้ยโดนตรงนั้นโดนยิง เดี๋ยวนะขอกระสุนก่อน กระสุนจะหมดขอกระสุนก่อน อุ้ยผู้ใดมัก burning ชิบหายละ <laughs> หลบก่อนหลบก่อน ไปไหนละ ไม่ได้ว่ะต้องเอา AT4 มาไม่งั้นยิงไม่ทันเด็ก อุ้ย บ้าบอโดนยิง ถอยก่อนถอยก่อน โอเครถถังเรามา โอเค บ่ะพระเอกที่ดีต้องหลบหลังซี่ไม้นี่แหละ โอ้โหบังต้นไม้บ้าบอ ไปเลย พังยังเรียบร้อย มั่นใจว่าโดนแน่ๆ อุ๊ยโอ้โห ตายละแย่ละ จ้าเอ๋ สวัสดีจ้ะ ชิบหาย <laughs> ชิบหายไม่มีเพื่อน support เพื่อนตายห่าหมด โอ้โหจะให้เราเฉิดฉายอย่างนี้ไม่ได้ ไปแล้ว <laughs> มันจะหนีมันจะหนีมันจะหลอน มันจะโคตรหลอนเลย โอเคไปก่อน โอ้ก็ยังเอารถมาเล่นอยู่แถวนี้เนาะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไป AT4 ซะหรอก โอ้ไม่ทัน ปืนเราเบากว่าครับยิงไม่ทัน โอ้โหเพื่อน อยู่กันตรึมอยู่กันตรึม ไหนขอส่องหน่อยครับ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ทำไมยิงมันไม่ทันวะ สองคนเนี่ยนะเมื่อกี้ โอ้ชิบหาย ขอความ support จากเพื่อนแทบไม่เหลือ เพื่อนเรายิงไม่เก่งเลยครับ เรายิงแค่20กว่าตัวเราอยู่อันดับต้นๆเลยเอ้ยหนึ่งเลยอะอยู่อันดับหนึ่ง อุ้ยชิบหาย กะว่าจะหลบเข้ามาในนี้เจอตั้ง 3-4 ตัว โอเคเรารู้ว่าเพื่อนเราไม่โอเคละ เรารู้ว่าเพื่อนเราไม่โอเคละ เอาไปเลย นั่นแหละเยี่ยม burning ไปซะ โอ้โห เอาหน้าไปส่อง เอาหน้าไปส่องโดนเต็มๆเลย ตรงมุมนี้มันคนมันเล็งอยู่แล้วนะครับ โอกาสที่คนเล็งมันมีเยอะอยู่แล้ว แล้วเราก็ อันนี้อยู่ เราก็ยังไม่วาย โอเค มาผู้ใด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  จะเป็นผู้โชคดี เรียบร้อย ไม่ได้มันว่ะ โอ้โหโอ้โห เอาคืนว่ะ ขอบคุณครับ โอ้โดนไฟ มุมนั้นไม่มีใครแบบยิงเลยเหรอ โอ้ยโอ้ดูคน ดูทีมเรา แล้วเอาไม่อยู่เข้าไม่ถึงกันเลย ไม่เป็นไรครับเรา มีแพ้มีชนะ เป็นเรื่องปกติ ยิงมันเลยยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมันเออยิงมัน ยิงมันยิงมันตัวข้างหลังอะยิงมัน ยิงสิยิงสิ ไม่ยิงอีกเอาไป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  เออ อุ๊ยเลี้ยวเยอะไปหน่อย เยี่ยมครับผมจุดนี้เข้าได้ เวฟ เป็นเป็น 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 เฮ้ ปีนปีนเออ นี่รถด่วนมาแล้วรถด่วนมาแล้ว รถด่วนที่ไม่ใช่หนอนชาเขียวอะ อุ๊ยจะมากลับรถอะไร มากลับรถอะไรตรงนี้มา ป้อมนี้ไม่ต้องมีคนอยู่ ยึดได้ยังยึดได้ยัง ยังยึดไม่ได้เหรอ ปิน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  อ่ะปิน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  อยู่ไหนวะ <laughs> ออกไม่ได้ดิออกไม่ได้ดิ เออ โหเด็กก็ข้างบนเอาไม่อยู่เหรอ ยึดก่อนยึดก่อนโอเคข้างบนได้ข้างบนได้ เดี๋ยวออกก่อนตรงนี้ <laughs> ออกตรงนี้ก่อนดีกว่า เออ โหโดนยิงอ่ะ อุ้ย ติดอันนี้นิดเดียวติดหินนิดเดียวอ่ะ บ้าบอใครปล่อย B2 วะน่ะแล้ว ไอตัวนั้นก็คาอยู่ตรงนั้นเนาะ วีลอยโดนเราหนีบขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมตัวนั้นมันยิงเราได้วะ มันอยู่หลังกำแพงตั้งไกล มีทรงแปลกๆมาอีกแล้วครับ ทรงแปลกๆมาอีกแล้วล็อกเป้าเป้า โอ้โหโดดวีลอยว้า วีรอยวีรอย วีรอยเก่งจัด เราว่าจะ เอาไฟปิดทางไว้สักหน่อยนะครับไม่ได้เด็กไม่ได้เลย โอ้โห ใครสั่งใครสอนให้วางบีคอนให้แบบหันหน้าเข้ากำแพงครับ โคตรแย่ ต้องไปเรียนวิชารีคอน101ใหม่นะ อุ้ยตรงนี้มีคนปา มีคน ปล่อย missile ครับ อ๋อปล่อย missile ตรงนู้นแต่เสียงดังตรงนี้เออเข้าไป โอ้ชิบหายไม่ได้ หายไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยหายโคตรเร็ว เรียบร้อยอ๋อเป็นนี่ของเรา เป็นของทีมเรา มองไม่เห็นเว้ย โอเคอุยบางทีเสียงเท้ามันก็ของใครเป็นของใครไม่รู้อะ อุ้ย โอ้โดน guided missile เฉย แล้วแบบ B2 เข้ากันไม่ได้เลย เพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้งั้นเหรอ อ่ะพี่ เอาไป burning ให้ burn it up เออ โอ้ย โคตรเป้าสะอาด เขาไม่ถึงจริงโอ้โห เพราะว่าเราไม่เข้ากัน <laughs> พยายามแทบตายครับ สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี แสดงว่าเราต้องเหนือกว่านี้ โอเคครับ ก็จะว่าคนอื่นก็ไม่ได้นะเราก็ <laughs> ยิงได้แค่50กว่าตัวเองนะ เป้าสั่นเป้าสั่น อาจจะเป็นเพราะ ผมไม่ค่อยถนัดเล่นตัวผู้ชายมันก็เลยไม่มีแรง อะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคนะครับผมก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมขอบคุณที่เสียสละเวลาในการรับชมในคลิปนี้นะครับผม8 กุมภาพันธ์อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับผมมาแล้ว รถสายกวาด <laughs> นานๆทีจะเจอฉากแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม See you again next time สวัสดีนะครับ เห็นไหมเขาโชว์แต่ตัวผู้หญิงตัวผู้ชายกวาดให้เกลี้ยง <laughs> ปาดให้เอี่ยมไปเลย